เช็คด่วนเลยนะคะ วันที่ สิบ พฤษภาคม หกหก มีเงินเข้าสูงสุดคนละ หนึ่งพัน บาท เป็นเงินอะไรดูคลิปนี้บุ๋มมาสรุปให้ฟังนะคะ ก่อนไปฟังก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ ก่อนอื่นบุ๋มขอคุณข้อมูลนะคะ จากเพจข่าวสารสวัสดิการนั่นเองนะคะ เขาก็มีการลงชี้แจงเอาไว้นะคะ หลังจากที่มีสื่อโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นเว็บอะไรอย่างนี้นะคะ แชร์กันออกมาว่ามีการแจกเงินเพิ่มนั่นเองค่ะ วันนี้บุ๋มก็นำมาบอกเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ นี่เลยนะคะ ในวันที่ สิบ พฤษภาคม หกหก ค่ะ ก็จะมีเงินเข้าตามนี้เลยนะคะสำหรับคน สาม กลุ่มค่ะ นั่นก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะคะ เงินจะเข้าพร้อมกันในวันที่ สิบ พฤษภาคม หกหก นี้ค่ะ ซึ่งเรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกนะคะ นั่นก็คือกลุ่มเงินเด็กแรกเกิดนะคะ คนละ หกร้อย บาทต่อเดือน อันนี้ไม่เกี่ยวกับประกันสังคมนะคะ แล้วก็เด็กที่เกิดในเดือนพฤษภาคม หกสิบ ค่ะ จะไม่ได้รับเงินในเกิดในเดือนนี้แล้วนะคะ ก็คือเขาครบ หก ปีแล้วนั่นเองค่ะ และสองนะคะก็คือเด็กที่เกิดเดือนมิถุนายน หกสิบ นะคะ จะได้รับเงินเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายนั่นเองนะคะ เพราะว่าเดือนมิถุนายนนั้นเขาจะครบ หก ปีแล้วเขาจะไม่ได้รับเงินแล้วนั่นเองค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ นั่นก็คือคนแก่ค่ะ นั่นก็คือผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ เขาจะจ่ายตามเบี้ยขั้นบันไดค่ะ หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมานอกเหนือจากนี้นะคะ กลุ่มที่สามค่ะ นั่นก็คือเงินผู้พิการค่ะสำหรับผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ รับ แปดร้อย บาทค่ะ และผู้พิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ จะได้รับ หนึ่งพัน บาทเข้าบัญชีค่ะ แล้วก็ไม่มีเงินเพิ่มเติม แต่อย่างใดนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีก็ต้องรอประกาศจากทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวบุ๋มมาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกคนได้รับทราบกันค่ะ และแน่นอนนะคะ แหล่งข่าวจากบุ๋มก็คือชัดเจนแล้วก็ แม่นยำที่สุดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามเพิ่มเติมเกี่ยวกับข่าวสารสวัสดิการนะคะ ที่ได้ต่างๆจากทางภาครัฐนะคะ ก็กดติดตามเอาไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิป แล้วก็ทุกสวัสดิการจากทางภาครัฐนั่นเองนะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยอยากให้บุ๋มตามข่าวในเรื่องใด สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะ ไปละค่ะ